ครับโอ้โหก็บอกแล้วพี่ท่านไหนที่ติดตามหน้าไลฟ์เมื่อวานเต็มข้อกันแค่ไหนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะเมื่อวานสดนี่จัดกันไปแบบเน้นๆจุกๆเพราะว่ากินเต็มทุกไม้นะครับแล้วโครงการก็มาอีกแล้วนะครับตัวเน้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านพระรองนะครับทางด้านวิตอเรียพระรองนะครับทางด้านมันโมพระรองนะครับทางด้านสเตอัวโอ้โหพระรอง3ตัวพระรองทางด้านของนะครับ ทางด้านของทเวนเต้นะครับไปต่อไปลองทางด้านลูโดโกเรตไปต่อทางด้านซาโรนิก้า เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะนะครับเดี๋ยววันนี้เวลา 4 โมงเราไปจับเข่าคุยกันก่อนเกมเริ่มนะครับเพราะวันนี้บอลน้อยมากบอกเลยว่าใครตามมานะครับเราได้แต่ของดีๆเหมือนเดิมแหละไม่พูดเยอะ 4 โมงเจอกันเอาเราวันนี้นะครับต้องบอกว่าเราพักหายใจไปลุยนอกกระแสตัวเบาๆบ้างดีกว่านะครับหลังจากบิ๊กลุยกันมา 3-4 วันติดนะครับวันนี้จะเป็นทางด้านตูลูสนะจะเปิดบ้านนะครับเจอทางด้านแชงเอเตียนต้องบอกว่าถ้าวัดจาก head to head กันเจอเนี่ยต้องบอกแชงเอเตียนข่มอยู่มากเลยนะครับแต่นั่นก็เพื่อ 6-7 ปีที่แล้วนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากในทางดีของตูรูสนะยิ่งฟอร์มช่วงนี้ในบ้านต้องบอกว่าเอามากนะครับจัดจ้านมากๆถึงจะไม่ได้ชนะขาดรอยแต่ก็แพ้ยากเอาการนะครับวันนี้กำแพงเปิดมาไม่ได้แรงด้วยแต่มองไปก่อน 2.5 นะครับมองสูงไปก่อนเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปพี่ท่านไหนไม่อยากพลาดนี้ 4 โมงเจอกันหน้าไรนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปไม่พูดเยอะนะครับใครตามมาเหมือนเดิมสดเหมือนเดิมนะครับเอาเราวันนี้ก่อนเนอร์ขอตัวลาไปก่อนดีครับ